สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างครับ
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
นะฮะมาพบกับเราอีกแล้วนะ
อ่า
AppAccThai นะผมพี่ช้างพีเตอร์นะครับ
ครับ อ่า นะฮะ
นะฮะแน่นอนมาทุกครั้งก็ต้องมีของดีนะ แต่แน่นอนภายใต้ยี่ห้อนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาพีเตอร์
อ่ะ ใช่ครับ Aiwa นะฮะ
นะครับนะฮะ
Aiwa ญี่ปุ่นเลยอ่านี่เลย
ใช่นะครับ
เนี่ย Aiwa นะกำเนิดที่ญี่ปุ่นเลย
เป็นลำโพงบลูทูธแบบพกพานะ
ครับ
ไซส์แบบว่าพกพาง่ายมากนะฮะ
อ่ะ ไซส์เล็กมาก เพราะแต่ก่อนที่ร้านเราก็จะมีแต่รุ่นที่เป็นแบบตัว Heritage ในตัวเรโทรนะ
ใช่
ไซส์ใหญ่หน่อย ตัวนี้เรานำรุ่นเล็กๆมานำเสนอบ้าง
ใช่มาพร้อมคุณภาพเสียงต้องบอกเลยว่าโอ้โหเจ๋งมากนะตัวนี้
นะฮะ เสียงเพราะมากเลยพี่ช้าง
ใช่ครับนะ
นุ่มๆโปร่งๆ
เบสนุ่มๆเสียงร้อง เพราะๆลื่นหูเลยนะ
ใช่เลยฮะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญพกพาง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
ด้วยรูปทรงที่ดูแล้วดีไซน์สวยด้วยนะ
อ่ะ
นะครับ
นี่ดูที่กล่องนะ ดูรูปที่กล่องก่อนแล้วกันนะก็เป็นทรง
ใช่ นี่ก็คือ Aiwa เอส บี เอ็กซ์ เก้าเก้า เจ
ครับผม
นะครับนะฮะ
อ่ะ โชว์สรรพคุณเขาสักนิดนึงนะ
นี่
ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แล้ว
ครับ
นะฮะ ก็แบตเตอรี่นี่บอกไว้เลย แต่ว่าแบตเตอรี่ขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์
ครับ
นะฮะ นี่เลยฮะ super bass ด้วย
ใช่กำลังขับตัวนี้สิบวัตต์
นะ สิบ วัตต์นะฮะ
นะฮะ
ครับผม ตัวนี้ก็คือเขาเป็น Dual Dual Passive คือมี Passive ด้านข้าง สอง ตัวนะฮะ
ครับผม
ก็ที่บอกไปก็คือเขาเป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีช่องเสียบ Micro เอส ดี Card ได้ด้วย
เล่นเพลง เอ็ม พี สาม ได้
เอ็ม พี สาม Wave File
ครับ
Flash File ได้ด้วย ดับเบิลยู เอ็ม เอตัวนี้เล่นไฟล์ได้เยอะเลยพี่ช้าง
ครับ ครับ
น่าสนใจมากเลยครับตัวนี้
ฮะ
นะฮะ แล้วก็กำลังขับที่บอกไปก็คือ สิบ วัตต์
สิบวัตต์นะครับ
ก็มาดูตัวจริงกันเลยดีกว่า
อ่า
อ่ะ ถ้าท่านซื้อไปนะ unbox ออกมานะฮะ
ครับ
นี่เลยที่สำคัญเลยนะ ของแท้
ผมชอบรูปทรงเขานะนะครับ
รับประกันมีใบรับประกันศูนย์ประเทศไทยนะ
ครับผม
นี่เลยนะครับเล็กๆ
นะครับ
แล้วก็มีคู่มือให้
ก็ซื้อสินค้าที่ AppAccThai ไม่ต้องกังวลฮะของแท้แน่นอนนะครับมีปัญหาก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดนะแล้วก็สินค้ามีรับประกันทุกชิ้นนี่ดูดูรูปทรงผมชอบนะไซส์เขาดูกำลังดีแล้วก็พกพาง่ายนะครับ
อ่ะ อ่ะ สักครู่นะ อ่า อ่ะ
ดูดีไซน์ซะก่อนนะเป็นทรงแบบสามเหลี่ยมนะ
อ่ะ สายแถมไปนะ ก็
มีสายสามจุดห้า
สามจุดห้า
กับสายชาร์จ
ใส่ชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี mini ยู เอส บี นะฮะ ตัวนี้
ครับไม่มีหัวไม่มีหัวชาร์จนะครับมีแต่สายไปให้นะครับ
นะ ไม่มีหัวชาร์จ นี่เลยนะครับ
นะฮะนี่ฮะดูไซส์เทียบกับมือพีเตอร์เนี่ยเห็นไหมฮะ
สวยงาม แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่ทรงกลมนะ
เป็นทรงออกสามเหลี่ยมนะ
ออก สามเหลี่ยมนะ
นะครับนะก็
แล้วก็ passive ด้านข้างสองฝั่งเลยนะฮะ ก็ลำโพง diameter ขนาด สี่สิบห้า มิล
ครับ
สองตัว
ครับ
นะครับ เสียงนุ่มๆ เพราะๆเลย
ใช่
นะฮะนี่เลย
ตัวแค่นี้แหละแต่เสียงบอกเกินตัวเลยนะครับ
อ่า นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ปิดเปิดกระเสียบ micro เอส ดี card input สามจุดห้า
ครับ
ชาร์จไฟ
ไม่กันน้ำนะครับรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าไม่
ไม่กันน้ำนะฮะ
กันน้ำนะครับ
Welcome to Aiwa.
อ่ะ ผมเปิดแล้ว
Bluetooth mode.
นี่เลยนะ
Bluetooth connected.
นะ
อ่ะ
ด้านบนก็จะเป็นแผง
อ่ะ
ควบคุมนะมีอะไรบ้างพีเตอร์โชว์นิดนึง
อ่ะ อ่ะ ก็ด้านบนนะ ฮะ
Bye bye.
ก็จะมี สัญลักษณ์แบตเตอรี่นะอ่า
นี่ฮะอ่า
แบตเตอรี่เวลาชาร์จเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงเต็มมันจะดับนะฮะแล้วก็ถ้าเวลาแบตจะหมดมันจะกระพริบแดงตรงนี้
ครับ ครับ อ่า
นะก็ชาร์จได้เลยนะฮะสัญลักษณ์ pairing Bluetooth นะฮะ ตัวนี้เลือก input สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวเลือกโหมดตัวนี้ไฟจะบอกบอกสถานะนะว่าเป็น Bluetooth หรือว่าเป็น เอ ยู เอ็กซ์นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง
ครับ อ่า
นะเล่นกับหยุดนะ
เดี๋ยวพีเตอร์หมุนรอบๆนะฮะ หมุน อ่า หมุนให้ดูนี่ฮะ
อ่าดู
นี่ฮะ
นี่นะนี่
นี่ นี่เป็น passive สองข้างนะครับ
อ่ะ
นี่ฮะ นี่ฮะ
อ่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็น passive อีกข้างหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
นี่เลย
อ่า ก็เป็นลำโพงบลูทูธที่มีแบตเตอรี่ในตัวแน่นอนแบตเตอรี่ขนาด
ครับ
สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ แปดถึงสิบห้าชั่วโมงเลยพีเตอร์
Welcome to Aiwa.
ฮะ
นะครับ
Bluetooth mode.
นะฮะ แล้วก็
Bluetooth connected.
ลำโพงรุ่นนี้เนี่ยมีฟังก์ชัน ที ดับเบิลยู เอส ด้วย
ฮะ
นะครับ ซื้อไป สอง ตัวนะ เชื่อมต่อกันแบบไร้สายนะครับ นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ขนาดเป็นยังไงเอ่ยนะครับ
ตัวนี้ขนาด dimension นะฮะ
สองร้อยห้า นะ คือหน้ากว้างเลยนะ หน้ากว้างเลยนะครับ
อ่ะความยาว
นะฮะ
อ่ะ
ความสูงก็จะอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเจ็ด
ครับผม
แล้วก็ความลึกก็คืออยู่ที่ หกสิบแปดจุดเจ็ด ก็มันห่างกันไม่เยอะเพราะมันเป็นทรงสามเหลี่ยมนั่นเอง
ใช่ครับน้ำหนักก็สี่ร้อยเก้าสิบสองกรัม
นะครับ ครับผม นะฮะ
ก็ ห้าขีดนะ
ใช่
นะฮะ
ตัวนี้เป็นลำโพงที่ต้องบอกเลยว่า เนื้อเสียงนี่โอ้โห เพราะมากเลย
ครับผม
สำหรับท่านที่ชอบฟังเพลงนะเพลงเน้นสไตล์แบบ
อ่า
เสียงร้องชัดๆ เสียงเบสนุ่มๆนะ เวทีเสียงกว้างๆนะ
อ่ะ
โอ้โห ตัว aiwa รุ่นนี้ทำได้ดีเลยนะครับ
ครับผม อ่ะนะฮะเดี๋ยวเราผมขออนุญาตเชื่อมต่อดูนะพี่ช้าง
มาลองฟังกันหน่อยดีกว่านะนะครับ
อ่ะ สักครู่นะฮะ
อะไรฮะ
ขออนุญาตนะปิดบลูทูธให้หน่อยครับ
เดี๋ยวให้น้องปิดบลูทูธหน่อยฮะ
Bluetooth disconnect.
อ่ะ
เวลาเชื่อมต่อก็จะขึ้นอะไรนะ
Bluetooth connected.
ไอว่าอะไรนะ
เอส บี เอ็กซ์ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับพี่ช้าง
นี่ฮะ นี่ครับใช่ครับ
นี่เลย
นี่ตัวนี้เลย
ตามชื่อรุ่นเลยนะฮะ
I just called to say that I'm not sorry.
You can take it as a love letter, take it as a heartbreak. And I just called to say that I'm not bothered. 'Cause I know that you got what you wanted anyway. Wanted anyway.
Every time that you crossed my mind, I was thinking about the shit we had up in the past, all the fights and the tears that were shed. Even though we were together, always truly felt alone. Never really had a shoulder to cry on. Never were you really ever there to lean on. I remember that one night, all alone crying in my room. You were at a party with your friends. I was sick and down, feeling all depressed. I never felt like that up to the point. Came back to my house all drunk, telling me you love me, but you're trying to get it in with someone else. I didn't know how to react, so I just went with it. Next thing that I know, you had a motherfucker on speed dial, telling him it's all a go.
I just called to say that I'm not sorry. You can take it as a love letter, take it as a heartbreak. And I just called to say that I'm not bothered. 'Cause I know that you got what you wanted anyway. Wanted anyway.
Doing better all alone.
นี่นี่ฮะ
<laughs>
เป็นลำโพงไซส์เล็กที่ น่าสนใจนะครับในเรื่องของรายละเอียดเสียงคุณภาพเสียงนะครับ
ฮะ ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะภายใต้แบรนด์ Aiwa ด้วย
ใช่ฮะอืมสวยงาม
นะผม ไม่ผมคิดว่าไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนนะ ถ้าได้เป็นเจ้าของนะครับสำหรับ
ครับ ครับผม
คนที่ชื่นชอบการฟังเพลงพีเตอร์
อ่าใช่เลย
นะฮะกับลำโพงไซส์เล็กๆนะครับนะพกพาง่ายๆนะครับ
พกพาง่าย ใช่ใช่ฮะ
นะฮะตัวนี้ก็คือ Aiwa เอส บี
X
อะไรนะ เจ
S B X เก้าเก้า J
เก้าเก้าเจ นะครับราคา
ฮะ
ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
รับประกันศูนย์ประเทศไทยหนึ่งปีนะครับนี่ของแท้แน่นอนนะครับมีใบรับประกันไปนะฮะ
หนึ่งปีนะครับนะฮะ นะครับ นะฮะก็ใครที่ชอบลำโพง ไซส์ไม่ใหญ่เสียงเพราะๆนะครับนะฟัง
ครับ
easy listening ฟังเพื่อ สุนทรียภาพนะก็แนะนำตัวนี้เลยนะ
อ่ะครับผม
นะครับเสียงใสๆรายละเอียดเสียงดีๆนะครับ
แล้วก็สวยด้วยนะพี่ช้าง
ใช่นะครับ
สวยครับสวย
ดีไซน์เรียบหรูแต่สวยนะครับนะฮะ
ออกแบบมันจะสวย ครับผม
นะครับก็ตั้งบนโต๊ะทำงานตั้งในบ้านนี่โอ้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ครับผม
นะฮะก็ พันแปดร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
นะครับแล้วก็สินค้ามีสีเดียวนะครับ
อ่ะมีแบบนี้สีเดียวเลยออกสีเทาดำนะ
สวยนะสวยสวยนะครับนะฮะก็
ครับผม
พร้อมจำหน่ายแล้วที่ AppAccThai นะครับนะจะ
ครับ
สั่งซื้อมาทางออนไลน์ผ่านช่องทาง Facebook หรือไลน์แอดร้านก็ได้
อ่า ครับผม
นะครับหรือจะแวะเข้ามาฟังเสียงตัวจริงที่ช็อปเราหรือร้านเราก็ได้มีที่เดียวนะร้านเรามีที่เดียวนะครับนะฮะอยู่ตรง
มีที่เดียวครับผมอยู่วงเวียนหลักสี่บางเขนนะครับหมู่บ้านอดุลยเวศนะครับมีช็อปมาลองได้เลย
ครับ นะฮะ นะครับ ครับผมนะฮะ
อ่า
มาไม่ถูกก็สอบถามก็ได้หรือจะกด จี พี เอส นะนะพิมพ์คำว่า
ครับ
AppAccThai เข้ามา
ครับผม
นะครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะสินค้า
อ่าแน่นอนที่สุดเลย
ของปลอมโดนเทนี่เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก่อนซื้อช่วยเช็คเครดิตร้านนิดนึงนะว่าเชื่อถือได้ไหม
อ่ะ ใช่เลย
ซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเรื่องของการเคลมสินค้าหรืออการช่วยแก้ไขปัญหาของสินค้าได้ไหมนี่ช่วยเช็คหน่อยนะครับ
ใช่ใช่เลย
นะอย่าเห็นแต่ว่าราคาถูกอย่างเดียวนะ
ครับ
นะครับ เพราะช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะ อันนี้พูดตรงๆนะ
เยอะครับเยอะ
เพราะว่าคนโทรมาหาเราเยอะนะ
ครับผม
นะครับ ก็ฝากไว้หน่อยมาก็ไม่อยากให้ท่านเสียตังค์ฟรี
ครับ
นะครับนะ ก็ ด้วยความห่วงใยจาก จากร้านเราแล้วกัน
อ่ะนะครับก็
ครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว
ฝาก Aiwa SB-X เก้าเก้า J หนึ่ง
นะนะครับ
พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันสู่ประเทศไทย หนึ่ง ปี
ครับผม
ครับ
นะวันนี้ผมกับปีเตอร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน
ฮะ
ที่ติดตามชมรีวิวของเรานะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ